สวัสดีครับ กลับมาพบกับสร้างบ้านจาก0ถึง100นะครับ ตอนที่ 3 แล้วบ้านราชพฤกษ์นะครับสองตอนแรกนะครับ
ครับ
ก็ที่ติดตามกันมาไล่ตั้งแต่เราเริ่มพูดคุยกับลูกค้านะ
ครับ
วางมัดจำกัน แล้วก็ออกแบบ
ออกแบบ
ได้แปลนบ้าน
อืม
ได้ทีดีต
คัรับ
วอย่างบ้านชอบแล้ว วันนี้นะครับเป็นตอนเซ็นสัญญาครับกับการไปขออนุญาตก่อสร้าง
ครับ
ครับเราก็จะมาเล่ารายละเอียดนี่เราเหมือนวันนี้เราเหมือนนักข่าว
ครับ
เอกสารเต็มโต๊ะเลย นะเราจะเป็น part ของเอกสารล้วนๆเลยครับ ขั้นตอนที่3เนี่ยครับก็คือเดี๋ยวลูกค้ามาเซ็นสัญญาละ
อืม
การเซ็นสัญญาเนี่ย เราต้องคำนึงถึงอะไรบ้างครับ ในเรื่องของสัญญา
ก็รายละเอียดในสัญญาครับ ก็แนะนำว่าให้อ่านให้ครบถ้วน
นี่ อันนี้เราก็จะมีสัญญาอยู่ใช่ไหม
ครับ
ก็จริงๆหลาย ๆ บริษัทเขาก็ใช้สัญญาที่เป็น template ใกล้ๆเคียงกันอยู่แล้วเนาะ
ครับเงื่อนไข
ดูเรื่องเงิน
ครับ
ถูกต้องไหม
ปริมาณเงินถูกต้องไหมครับ
งวด
งวดการแบ่งเป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
แบ่งมากไปน้อยไปต้องแบ่งให้เหมาะสมถูกไหมของเราแบ่ง9งวดถ้าเป็นสร้างบ้านของเรา
ถูกต้องครับ ครับ เก้างวด ครับ
โอเคก็ไปเลยเซ็นสัญญางวดหนึ่ง
โครงสร้างชั้นหนึ่งชั้นสอง
ไล่ไปเรื่อยๆมันก็จะเป็นงานพอดีครบจนกระทั่งส่งมอบ9 งวดถูกไหม
สถาปัตย์อะไรเงี้ย ครับ ใช่
ดูเรื่องของระยะเวลา
ครับระยะเวลาก่อสร้างว่าทำกี่วันแล้วก็ถ้าเกิดเกินสัญญามีปรับเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ในสัญญา โอเคโดยทั่วไปถ้าบ้านขนาดมาตรฐานก็1ปี
ครับ
ก็แล้วแต่บางบริษัทก็อาจจะคิดตามพื้นที่เลยที่เคยเห็นก็มีแบบว่า
ครับ
พื้นที่ใช้สอย400ตารางเมตร
ใช่
กดเลย 400 วัน
ก็ 400 วันครับ
มันก็มี
ครับ
ของเราจะมาตรฐานอยู่1ปีกับปีครึ่งแล้วแต่ขนาด
ใช่ครับ
โอเคดูเรื่องวัสดุในสัญญาก็ต้องมีบอกหมด
ก็ดูรายการวัสดุครับว่ากล่องว่ารายการเป็นไปตามที่เราคุยกันไว้ไหม
ที่เราตกลงกันไว้ แล้วก็ลูกค้าเขาจะอ้างอิงจากสัญญาตลอด
ถูกครับ
พอสร้างไปปุ๊บเขาก็จะคอยดูตลอดว่าไอ้ของที่เรา เอาไปใส่ที่บ้านเขาเนี่ยตรงกับนี่ไหม
ครับ ถูกต้อง
โอเคแล้วก็สัญญาเนี่ยมันจะมีเรื่องของอากรแสตมป์ด้วย
ใช่ครับ
มันคืออะไรมันส่งจดหมายเหรอ
ไม่ใช่ <laughs> มันคือการทำให้ สัญญาชุดเนี้ยมีผลทางกฎหมาย
คือถ้าเราไม่แปะเนี่ยถึงเวลามีปัญหาไปฟ้องร้องกันเนี่ยใช้เป็นหลักฐานไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆก็คือสัญญา
ครับ
จะแพงจะมากจะน้อยก็ต้องแปะ
ต้องแปะครับใช่ครับ
อากรแสตมป์ไปที่สรรพากร
ใช่ใช่
เขาคิดราคายังไง
ก็จะตีตามมูลค่าสัญญาครับตีไปว่าล้านหนึ่งอาจจะเสีย1,000
อ๋อคือถ้าเราเซ็นสัญญาล้านหนึ่งอ่ะต้องติดอากรแสตมป์
ครับ ใช่
1,000 บาท
1,000 บาทใช่
โอเคแต่แปะที่สรรพากร
ใช่ครับ
แล้วเขาก็จะเหมือนมีให้ใบ
ดำเนินเรื่องให้มีแปะมาให้
แล้วก็มีให้ใบเสร็จมา
ใช่ครับว่าเราได้ทำการแปะแล้วอะไรเงี้ย
นี่ สีเหลืองๆแบบนี้
ใช่ครับ
เป็นแบบใบเสร็จว่าเราแปะแล้ว
ใช่แล้วก็มีเนื้อหานิดหน่อยว่าดำเนินการแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ มีเอกสารบอกใบสลักหลังตราสารนี่อส5
ครับ
โอเค พอเราเซ็นสัญญาเสร็จก็ได้เวลาไปขออนุญาตก่อสร้าง
ทำแบบก่อน <laughs> ต้องเขียนแบบก่อนครับ
ต้องเขียนแบบก่อนมีเขียนพิมพ์เขียวก่อน
เขียนพิมพ์เขียวก่อน
เราใช้เวลาเขียนนานแค่ไหนครับ
ประมาณไม่เกิน1 เดือนครึ่งครับ
1 เดือน1 ถึง 1 เดือนครึ่งอยู่ที่ขนาดของบ้านด้วย
ครับ ขนาดบ้านด้วยครับใช่
โอเคนี่นะฮะมันจะเป็น A3
A3
มันจะเป็นแผ่นใหญ่ๆแบบนี้
ครับ
แล้วเวลาคุณจะเอาไปส่งเขาคุณก็ต้องพับใช่ไหม
ต้องพับครับ
เดี๋ยวเราจะสอนพับด้วยแต่ในนี้มันจะมีอะไรบ้างถ้าไล่ดูไปหนึ่งมีแผนที่
แผนที่สังเขปครับ
นี้ต้องบอกระยะ จากถนนใหญ่เลยนะคือถนนใหญ่คุณชื่อถนนอะไรกี่เมตรเข้ามาที่บ้านคุณเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคือต้องบอกให้ครบ
ครับ ใช่ใช่ บอกเสมอว่าไม่มี GPS นะครับ
ถ้าใช่คือถ้าคือบอกอ่ะเหมือนกับว่าให้เจ้าหน้าที่เขาอ่ะดูแผนที่เนี่ยแล้วไปถึงบ้านคุณถูกเลย
ใช่
อันที่สองผังบริเวณ
อืม
ของบริเวณนี้เจ้าหน้าที่ก็ดูสำคัญเลยเพราะว่าเขาจะรู้เรื่องอะไร
ทางเราจะดูระยะร่นครับพวกกฎหมายต่างๆครับ
ระยะล่น แล้วก็พวก
จริงๆดูหลายข้อก็จะมีเรื่องของน้ำซึมต่างๆด้วยอะไรเงี้ยพื้นที่น้ำซึมพื้นที่ว่าง
ใช่ มันจะมีสัญลักษณ์เกี่ยวกับบอกว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ของน้ำซึมผ่านที่จะเป็นแบบดินอะไรเงี้ยแล้วจะมีกฎหมายอยู่ว่าในที่ดินแปลงหนึ่งเนี่ยจะต้องมี
อ่าใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ
บริเวณของน้ำซึมผ่านเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ถูกไหม
ข้อจำกัดอะไรบ้าง ครับ
โอเคก็จะอยู่ในผังบริเวณ
ช่องวงช่องว่างต่างๆใช่ครับ
ก็จะมีการเขียนบอกหมด
มีหลายข้อต้องครับ
มีแปลนชั้นหนึ่ง
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของโครงสร้างแล้วมีบอกแปลนชั้นหนึ่งแปลนชั้นสองแปลนหลังคา
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
โอเคถ้าเป็นโครงสร้างก็มีแปลนของคาน
อืม
คานชั้นหนึ่งคานชั้นสองคานแปลนฐานรากก็มี
ครับ ครับ
บอกตอม่อเลยเขียนระบุไว้หมดถูกไหม
ถูกต้องครับ
แปลนโครงสร้างหลังคา
เป็นโครงสร้างหลังคา
โอเคอันนี้ก็เป็น part ของโครงสร้าง
ใช่
แล้วก็ลงไปถึงพวกงานสถาปัตย์รูปด้าน
รูปด้านรูปตัด
รูปตัด
ครับ
รูปด้านรูปตัดรูปด้านก็คือเหมือนกับเรามองบ้านแล้วเราก็มองซ้ายมองขวาเห็นด้านถูกไหม
ใช่ครับว่าข้างๆเป็นยังไงเลยจะได้
แต่ถ้าเป็นรูปตัดเหมือนเราผ่าบ้านดูเหมือนเค้กก็เหมือนเค้กใช่ไหม
ผ่าตรงกลาง ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ผ่าเค้กดูครับ
เหมือนผ่าเค้กดูอันนี้เรียกรูปตัด
ครับ ครับ
ซึ่งก็จะต้องมีบอกหมด
มีบอกหมดครับ
โดยหลักการก็คือการเขียนแบบเนี้ย
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ประเมินจริงๆจริงๆจุดประสงค์หลักคือเจ้าหน้าที่ประเมินเลยว่าออกแบบชุดนี้ไปดูแล้วเนี่ย
ทำให้เจ้าที่ โอเค
ช่องแสงพอไหม
อ่า
ข้างๆเนี่ยมีตรงนี้มีคนมีหน้าต่างนะทำไมรูปด้านมีหน้าต่างมาอะไรเงี้ย
คือไม่ขัดแย้งกัน
ต้องต้องครับ
ระหว่างหน้านู้นหน้านี้เขาดูหมด
ถูกต้องครับ ดูหมดจริงๆแบบนั้นในเชิงจริงๆมันควรจะอยู่ประมาณ90-95%แล้วพร้อมไปสร้างได้เลย
โอเคพร้อมจะไปสร้าง
5%คือแค่ไปขยายหน้างานเลยว่า detail ตรงนี้ต่อยังไงแค่นั้นครับ
โอเคโอเคอ่ะก็มี แบบขยายก็คือขยายเข้าไปเลยแบบว่าบันไดขยายออกมา
ครับ ใช่
มีสุขภัณฑ์บอกหมดว่าติดสูงเท่าไหร่อยู่ตรงไหนประตูหน้าต่างบอกหมด
ครับ ครับ บอกหมดครับ
กว้างเท่าไหร่หนาเท่าไหร่
ถูกครับ
จะต้องเขียนอยู่ในนี้หมดแล้ว
ใช่ครับ
รวมถึงระบบ
งานระบบต่างๆระบบไฟฟ้าระบบน้ำประปาอะไรอย่างนี้เดินยังไง
ระบบน้ำไฟ บอกเลยว่าสายไฟอยู่ตรงไหนปลั๊กอยู่ตรงไหนสุขาภิบาลก็จะบอกว่าน้ำท่อน้ำดีมาทางไหน
ใช่ใช่
ระบบบำบัดออกทางไหนถังพักอยู่ตรงไหนบอกหมด
ครับ ครับ
ซึ่งเจ้าที่เขาดู
ต้องดูหมดเพราะว่า
มีกฎหมาย
กฎหมายครับใช่คือต้องถ้าถามจริงๆว่าต้องใส่อะไรไปบ้างอะใส่ทุกอย่างที่กฎหมายมี
อย่างเช่นเอาง่ายๆเรื่องบ่อพักอย่างเงี้ยก็มีกฎหมายบอกว่าต้องห่างกันไม่เกินเท่านี้เท่านี้6 เมตรรู้สึก
ถูก ถูกครับ ครับ ครับก็มีเรื่องของทิ้งน้ำยังไงด้วยทิ้งไปที่ไหนด้วยอะไรอย่างนี้หลายหลายหลายเยอะเยอะมากครับ
ใช่ไหม อ่า อ่า คุณจะโยงท่อน้ำทิ้งไปตรงไหนถูกไหมโอเคก็เรียกว่าแบบสำหรับขออนุญาตนะศัพท์เมื่อก่อนเขาก็เรียกพิมพ์เขียวไหม
ใช่ครับ ครับ ใช่
มีบางคนยังเรียกพิมพ์เขียวเลยนะ
เล็ก
คือหนาๆแบบนี้ครับประมาณ 40-50 หน้า
ครับ
ถ้าหลังที่รายละเอียดเยอะก็จะหนามากนะครับ
ใช่
อันนี้ก็คือ อันแรกที่เราจะทำกันนะครับใช้เวลาประมาณ1เดือนถึง1เดือนครึ่ง
ครับ
นะครับนี่เดี๋ยวเรามาสอนพับแป๊บหนึ่ง
ครับ
คือจริงๆมันเป็น A3 นะ
<laughs> สามครับ
A3 ปกติเนี่ยเราพับกันอย่างนี้ เราก็บอกว่าเฮ้ยเนี่ยเรามี A3 แบบนี้นะนี่ปุ๊บเราก็พับ ปุ๊บทบเข้าไปอย่างนี้
ครับ
ทบเข้าไปอย่างนี้จนมันกลายเป็นไซส์ของอะไร ไซส์ของ A4 ถูกป่ะ
AC
สุดท้ายเอาเลยผมพับไวๆนะเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นคล้ายๆ A4 ขนาดเท่า A4
ครับ
แล้วเขาจะมีเวลาเขาออกใบอนุญาตเขาจะปั๊มแบบนี้ออกมา
ถูกถูกถูก
คือเขาได้ทำงานง่ายเพราะว่าพลิกเขาปั๊มทุกหน้านะ
ครับ
ปั๊มทุกหน้าเลยปั๊มทุกแผ่นเลย ปั๊ม จริงๆมันเปิดยาก
เปิดยาก
จะดูทีอ่ะก็ต้องมาหมุนแบบนี้นะ
ครับ
มาหมุน
ต้องบอกเปิดง่ายนะแต่ว่า detail มองยาก <laughs> detail อยู่ฝั่งนี้
ดูดิ ดูว่า นี่ ทำแบบเนี้ย
ครับ
<laughs> แล้วเราต้องเอาพิมพ์เขียวเนี่ยไปส่งเขาทั้งหมดกี่ชุด
ห้าชุด
5 ชุดทีมงานก็จะแบบเราจะเป็นโรงงานพับกระดาษกันในช่วงนั้น
ใช่ครับโรงงานพับกระดาษเลย
อ้าวทุกคนเชิญ <laughs> เชิญพับกระดาษ
ครับ
ใหญ่อย่างนี้เลยพับแบบนี้คือแบบหนึ่ง
อืม
แล้วแต่เขตนะ
แล้วแต่เขตด้วยจริงๆแล้วต้องบอกแล้วแต่เขตด้วย
แล้วแต่เขต ถ้าแบบดีหน่อยนี่จริงๆพี่ซันบอกว่าพับแบบนี้ดีกว่า
ใช่
ก็คืออย่างเงี้ยนี่ผมคลี่ให้ดูอันนี้มี A3 นะมันจะห่อแบบนี้นี่แล้วมันจะมีชื่อไฟล์เนี่ยอยู่ตรงนี้
ใช่
ชื่อหน้าอยู่ตรงนี้หมดเลย
มันจะมีไฟ control อยู่ข้างๆครับหน้าอะไรอะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้น ถ้าคุณพับแบบนี้เนี่ยมันจะเปิดแล้วเหมือนเปิดหนังสือเลยคุณจะเห็นเบอร์เห็นเลขหน้าเห็นชื่อหน้ามันอยู่ข้างๆเลยไม่ต้องคอยพลิกคอยพลิกอยู่
ครับมันจะเห็น detail ครับ ใช่ ใช่ครับ
แล้วเวลาเขาปั๊มเนี่ยเขาก็จะปั๊มลงตรงนี้เลย
ใช่
ปั๊มให้มันทับระหว่างอันนี้กับอันนี้เลย
ใช่ครับก็จะเห็นเลยว่า
เวลามันคลี่ออกมันก็จะแบบเจ๋งอ่ะมันแบบครึ่งนึงอยู่ตรงนี้ครึ่งนึงอยู่ตรงนี้
ใช่ มันก็ ใช่เวลาเราเห็นมันก็จะเห็นว่ามันเป็นแบบที่ได้ใบอนุญาตมาแล้วเนี่ยบางทีมันอยู่ข้างหลังเรา
เราก็พับแบบนี้ตอนแรกเราแรกเลยแรกๆเราพับแบบนี้ปรากฏว่า
ไม่เห็นไง ครับ ครับ โดนกลับมาแก้
มีอยู่เขตนึง
ครับ
บอกไม่เอา
ครับ
คุณไปพับแบบเดิมมาม้วนๆ
ใช่เพราะว่ามันเปิดง่ายครับมันไม่สะดวกกับการใช้
โอเคเฮ้ยอันนี้มันก็ง่ายนี่ไงมันก็ขี้นิดเดียวมันก็เห็นแล้วไงปุ๊บอย่างนี้ไง
มารีบปั๊มไงครับเปิดเร็วรีบปั๊มรีบเปิด
อันนี้การพับนะครับแล้วแต่เขต
ครับ
มันมีแบบที่พีคคือพับครึ่งเลย
พับครึ่งเลยก็มี
ก็มีนะ
ครับ
ก็ผมก็แนะนำว่าคุณก็พับแบบมาตรฐานไปก่อนก็คือพับม้วนเข้าไป
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวถึงเวลาเขตเขาบอกว่าไม่เอาพับแบบนี้คุณก็ค่อยมาแก้
ครับ
<laughs> อ่ะโอเค
สนุกดี
พอเราได้เอกสารเรียบร้อยอันนี้คือพิมพ์เขียวนี่คือข้อหนึ่งเลย
ถูกต้อง
ต่อมาก็จะเป็นรายการคำนวณ
ครับผม
ที่เรียกกันว่ารายการคำนวณรายการคำนวณเนี่ยมันคือคำนวณอะไรครับ
รายการคำนวณโครงสร้างครับ
อ่า
ซึ่งมันก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างหลังคาต้องใช้เหล็กแบบไหนเสาคานพื้นที่เป็นคอนกรีตเนี่ยต้องเสริมเหล็กยังไง
อ่า
ให้แข็งแรงเพียงพอที่จะอยู่อาศัยแล้วก็ตามกฎหมายด้วย รวมถึงฐานรากด้วยครับที่ต้องออกแบบครับเสาเข็มต้องใช้ลักษณะแบบไหน
ฐานราก โอเค ปกตินี่เขาตรวจไหมทางเขตเวลาเรายื่นขออนุญาตเขาตรวจไหม
ปกติเลยถ้าจะตรวจน้อยที่สุดเลยเนี่ย สมมติว่าเขตไม่ตรวจนะแต่ว่ายังไงต้องตรวจแน่นอนตรวจน้อยสุดของเขาเนี่ยคือต้องตรวจใบปะหน้าครับ
เออ ด้านหน้ามันจะมีบอก
ก็จะบอกรายละเอียดว่าค่าต่างๆที่เราเอาไปใช้เนี่ยมัน สอดคล้องกับกฎหมายไหม
เช่น
กฎหมายเนี่ยบอกว่าให้ใช้น้ำหนักบรรทุกจรของพื้นเนี่ยไม่น้อยกว่า200กิโลกรัม
อ่า
ต่อตารางเมตร ครับ
ก็ดูว่าตัวเลขข้างหน้านั้นมันจะมีบอกอยู่
ใช่ครับ
เราก็ทำให้เกิน
ก็ทำให้เกินแต่ปกติก็คือใช้ตามกฎหมายเลย200
โอเค
ครับ
ซึ่งตัวเลขพวกนี้เกิดจากการคำนวณผ่านโปรแกรม
ตัวเลขพวกนี้จริงๆกำหนดมาครับ กฎหมายกำหนดเลยว่าต้องใช้เท่านี้แต่ว่าตอนเราเอาตัวเลขนี้ไปแปลงเป็นเหล็กเนี่ยให้ว่าต้องใช้เหล็กเท่าไหร่ถึงรับเลขตรงนี้ได้เนี่ยก็คืออาจจะใช้โปรแกรมหรือว่าอาจจะใช้ทฤษฎีคำนวณได้การใช้มือคำนวณก็ได้เหมือนกัน
อ๋อเรา อ๋อ อ๋อ มันก็จะออกมาเป็นปริมาณและขนาด
ถูกต้องครับ
ของเหล็กในแต่ละส่วนเสาคานพื้นหลังคาเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาแล้วมันรับน้ำหนักได้ตามใบ
ใช่ครับ ตามที่กฎหมายบอกใช่ครับ
แรกอันนั้นเลย
ใช่ครับ
แล้วถึงเวลาสร้างจริงเราสร้างตามนี้ปะ
ต้องสร้างตามนี้ครับ
เอาเราสร้างตามนี้เลยโอเคมันไม่ใช่ว่าแบบว่าเราคำนวณมั่วๆไปเอาเลขให้มันตรงกฎหมายแล้วก็ส่งให้มันผ่านอะไรไม่ใช่
ใช่ครับ ไม่ไม่ไม่ ไม่ครับต้องสร้างตามนั้นอย่างแย่ที่สุดก็คือสร้างเกินกฎหมาย
โอเค
ที่บอกว่าแย่เพราะว่าอะไรเพราะมันเปลืองครับ
โอเค
เพราะว่าแค่กฎหมายบอกคือเพียงพอที่จะใช้อาศัยได้แล้ว
แต่เราก็มีใส่เยอะกว่าปกติ
ครับก็จะมันส่วนใหญ่คำว่าใส่เยอะก็ปกติคือจะเป็นการเผื่อระหว่างทำมากกว่าเช่นสมมติว่าผมว่าเลขตัวนี้แปลงเป็นเหล็กแล้วเนี่ย
อ๋อ อ่า
บอกว่าใช้หนึ่งเส้นครึ่งเงี้ย
อ่า
ผมก็จะเอาใช้สองเส้นไปเลยอะไรเงี้ยไม่ต้อง
เพราะว่ามันก็เส้นครึ่งไปแล้วอะไรอย่างนี้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคอันนี้ก็คือรายการคำนวณ
ใช่ครับ
โอเคเราก็ได้ตัวพิมพ์เขียวมาแล้วกับรายการคำนวณนะครับที่เหลือก็จะเป็นเอกสารอื่นๆที่ใช้ประกอบในการขออนุญาตนะครับมีทั้งสิ้นถ้าไม่นับแบบนะมีทั้งสิ้น10ชุด10อย่าง
ครับ ครับ
ไล่ไปอันที่หนึ่ง
เยอะจัง
ขอหนึ่งเรียกว่าแบบขอหนึ่งแบบขอหนึ่งคือ
ครับ ก็คือใบคำขอแหละจริงๆมันคือใบแรกสุดเลยสำหรับการขออนุญาต
อืม
ก็คือใบเนี้ยมันจะบอกว่าเราไปทำอะไร
อืม
เราจะมาขออนุญาตนะก็คือใบขอหนึ่งเลย
มีชื่อคนขอสร้างบ้าน
ถูกต้องครับ
โอเคอันที่สองขอมลหนึ่ง
ใบเนี้ยจะใช้ในเขตกรุงเทพเท่านั้นก็จะเป็นเรื่องของการแจ้งประโยชน์ที่ดินว่าเอาที่ดินไปทำอะไรไปสร้างบ้านไปทำโรงงานอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ ก็จะมีบอกหมดว่าที่ดินเท่าไหร่จะสร้างเท่าไหร่
ใช่แล้วก็บอกพวกพื้นที่ น้ำซึมต่างๆพื้นที่ช่องว่างอะบอกหมดเลยบอกในใบนี้หมดเลยครับ
น2
ตอนสองเป็นของหนังสือรับรองของผู้ออกแบบ
จริงๆต้องมีอย่างน้อยหนึ่งคนคือวิศวกรแน่ๆแต่ถ้าบ้านใหญ่หน่อย
แน่ๆครับทุกหลังต้องมีแน่ๆต้องมีสถาปนิกด้วย
ใหญ่นี่คือใหญ่เท่าไหร่
ก็เกิน150ตารางเมตรขึ้นไปครับ
พื้นที่ใช้สอย
ใช่ครับมันจะมี detail อีกว่าแบบโครงสร้างที่มันแบบยากๆอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องโดนควบมาด้วยว่าต้องมีถึงจะขนาดเล็กอะไรเงี้ยเช่นอาจจะเป็น3ชั้นนะก็ต้องมีเหมือนกัน
ต่อไปน4
ตอนสี่เป็นเอกสารเกี่ยวกับผู้คุมงานครับจะมีก็ต่อเมื่อพื้นที่เกิน150เหมือนกันเคสคล้ายๆกันครับ
โอเคต้องมีวิศวกร
มีต้องมีสกอร์ถ้าเกิดเกิน150ถ้าไม่เกินเนี่ยแล้วก็พวกแบบว่าคานไม่ได้ยาวเกินไปเสาไม่ได้สูงเกินไปเนี่ยไม่ต้องมีเลย
มันจะมีตัวเลขอยู่ น4มีวิศวกรต้องมีสถาปนิกด้วย
สถาปนิกด้วยถ้าเกิดเกิน150
ต่อไป มีแบบบันทึกของผู้ขอ
บันทึกของผู้ขออนุญาตแล้วก็เจ้าของที่ดินครับก็คือเป็นเหมือนบันทึกนั่นแหละเวลาเราไปยื่นเรื่องอะไรเจ้าหน้าที่ก็ต้องมีเอกสารชุดหนึ่งมาบันทึกข้อมูลเราครับว่าเรามาอะไรครับใช่
ว่าเรามาทำเรื่อง อันนี้แต่ละเขตไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันครับ
ใบที่6ยินยอมให้ก่อสร้างอันนี้
ยินยอมให้ก่อสร้างอาคารในที่ดิน
ให้เจ้าของโฉนดที่ดินน่ะยินยอมให้คนสร้าง
ให้คนที่ขออนุญาต
โอเค
คือโฉนดจะมีชื่อกี่คนไม่รู้แหละแต่ว่าทุกคนจะต้องยินยอมให้คนที่มีชื่อขออนุญาตสร้าง
โอเคก็คือใครเป็นเจ้าของที่ดินน่ะก็ต้องเซ็นยินยอมยกเว้นเสียแต่ชื่อตรงกันอันเนี้ยไม่ต้องยินยอม
ร่วมกันครับ ใช่ ชุดนี้ไม่ต้องใช้ใช่ครับครับ
อันที่ 7ยินยอมให้
ก่อสร้างอาคารชิดเขตที่ดินครับ
สร้างชิด เขตที่ดิน
ถูกต้อง
ก็คืออันนี้ของข้างบ้านละ
ของข้างบ้านใช่
เพราะฉะนั้นถ้าเราจะสร้างชิดเขาก็ต้องมีใบนี้ให้เขาไปให้เขาเซ็น
ครับต้องมีใบนี้ ถูกต้องไม่ใช่ให้เขาเซ็นเลยนะต้องให้เขาเตรียมโฉนดให้เขาเตรียมบัตรประชาชนสำเนา
โอเคเพราะว่ามันต้องแสดงว่าเขาเป็นเจ้าของที่ดินข้างๆด้วย
ใช่ครับ
ชุดที่8แต่นี้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับของเราแล้วก็เป็นโฉนด
ครับ
ต้องเป็นไซส์ไหนเวลาไปยื่น
ต้องเป็นไซส์จริงครับวัดต้องได้เท่าของจริงทุกประการ
ไซส์จริงนะ โฉนดไซส์จริง
ต้องครับ
แล้วก็ต้องมีหน้าหลัง
ต้องมีหน้าหลังครับ
มีครบทุกหน้าใช้คำนี้ต้องเซ็น
เซ็นทุกหน้า
ทุกหน้าคนเซ็นก็คือเจ้าของที่ดินปัจจุบัน
ครับ เจ้าของที่ดินปัจจุบันครับ
โอเค9ก็เป็นเอกสารของคนขอก็คือสำเนาทะเบียนบ้านนี่ basic สำเนาทะเบียนบ้านกับสำเนาบัตรประชาชน
อ่ะครับ ก็ถ้ามีเคสมอบอำนาจด้วยก็เตรียมจดมอบอำนาจไปด้วยโอเค
อันนี้จะเป็นอันที่ 10อันที่10 ก็คือเจ้าของปกติจะเป็นผม
ครับ
ไปยื่นเสมอผมเจ้าของบ้านที่กำลังจะสร้างบ้านก็ต้องมอบหน้าให้ผม
ครับ ใช่ครับ
ผมก็ต้องมีใบมอบหน้าให้เขาเซ็น
ถูกต้อง
บัตรประชาชนผมก็ต้องไปด้วย
ใช่ครับ
สำเนาทะเบียนบ้านผมก็ต้องไปด้วย
ไปด้วยครับ
โอเคนี่ก็จะเป็น10ชุด
ครับ
ทั้งหมดนี่ก็คือเอกสารที่เราต้องเตรียมกันไปเพื่อไปยื่นขออนุญาตนะครับไล่ไปตั้งแต่
ครับ
สำคัญก็คือแบบเนี่ย5ชุด
ครับ
แล้วก็เอกสารทั้งหมดที่เมื่อกี้เราไล่ไปทั้งหมด10ข้อครับ
ถูกต้อง
แบบเนี่ยทีนี้ผมเล่าทริคนิดนึงก็คือ ตามกติกาเนี่ยเขาจะให้เราเอาไป5ชุด
ครับ
เขาต้องเอาไป5ชุดเขาเอาไปให้ใครบ้างใน5ชุด
ครับก็ต้องแบ่งไปตามแต่ละหมวดหน้าที่ครับครับ
มันก็จะมีตอนที่เราได้ใบอนุญาตจนเขาปั๊มเสร็จเขาคืนเรามากลับมาเราสอง
เอาขึ้นมาสองชุดครับใช่
กลับมา 2ชุดอีก3ชุดเนี่ยเขาเก็บไว้ตัว มันจะมีฝ่ายอาคารและสถานที่ที่เป็นของเขตเขาเก็บไว้หนึ่งเล่ม
ครับ ครับ
เขาเก็บไว้ให้ฝ่ายโยธานั่นแหละเขาเอาไว้ตรวจ
ครับ
เวลาเขาถือไปตรวจความถูกต้องหน้างานเขาจะถือไอ้เล่มนี้ไปเราไปด้วย
ครับ
แล้วก็อันที่3เนี่ยเขาเก็บเข้าคลังเขาบอกว่ามันจะต้องมีแบบสำรอง
อืม ครับ
คือมันน่าจะเป็นกติกาในยุคที่มันยังไม่มีคอมพิวเตอร์
ครับ
เขาก็คง
แต่
ไม่มีวิธีการเก็บ
ผมเคยไปขอ คัดลอกบอกหาย
แต่เขาเอาสำรองไว้แล้วล่ะ
ใช่บอกหายครับ
ทีนี้คือมันเป็น5ชุดแล้วทีนี้เวลาเรามายื่นอ่ะมันมีโอกาสที่มันจะต้องถูกแก้
ครับ
มีโอกาสที่ผิดอยู่แล้วเราต้องแก้ถ้าเราไปทีเดียว5ชุดเลยอ่ะมันก็ต้องมากลับมาแก้5ชุดไง
ถูกต้อง แล้วก็ แต่เราก็แก้สนุกเลยครับ
เทคนิคผมก็คือเวลาผมไปยื่นเนี่ยผมเอาไปชุดเดียวก่อน
ครับ
ผมถือไปชุดเดียวแล้วพี่ตรวจให้ผมก่อนบอกพี่ตรวจให้ผมก่อนแล้วจนเขาตรวจเสร็จบอกถูกต้องหมดแล้วค่อยปริ้น5ชุดไป
ครับ
แต่นี้ก็อยู่ที่การไปคุยกับเจ้าหน้าที่
ครับ
ก็จะเป็นเดี๋ยวผมก็จะเป็นคนไปยื่นนะครับเดี๋ยวผมจะติดตามต่อเดี๋ยวตรงนี้เราเสร็จเรียบร้อย จัดเรียบร้อยปุ๊บผมจะไปยื่น
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวติดตามว่าวิธีการไปยื่นนะครับการติดต่อกับเจ้าหน้าที่เป็นยังไงนะครับ ตรงนี้ก็หมดเนาะ
ครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวลุย ก็ ตรงนี้เอาแบบมายื่นแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราจะเอามาชุดเดียวก่อนนะครับให้พี่เจ้าที่เขาได้ลองตรวจดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันเลย ดูฮะ กลับมาแล้ว ก็ให้พี่เจ้าหน้าที่เขาตรวจแบบก็ หลักๆเขาก็ตรวจตรงผังบริเวณครับกับตรงแปลนบ้านครับก็มีใส่ระยะไม่ครบ แล้วก็มีเรื่องของพื้นที่น้ำซึมผ่านนะใส่มายังไม่ถูกครับเดี๋ยวต้องกลับออฟฟิศไปแก้กันก่อนโอเคครับ นี่กะแล้วผมไม่ได้ตรวจละเอียดมา ผิดเลยเดี๋ยวกลับไปให้ทีมงานแก้กันครับไปกลับออฟฟิศ เข้าไปเลย เออเข้าไปเลย ตรงไปเลย
สวัสดีครับพี่ พี่แบบที่ผมไปยื่นเมื่ออาทิตย์ก่อนอะ ตรงวัดตะละเกอะเป็นถึงไหนแล้วครับพี่
อ๋อแบบอาทิตย์ก่อนอ๋อกำลังตรวจอยู่ครับ
โอเคพี่อย่าลืมผมนะ
ครับ
ถ้าติดอะไรพี่แจ้งมันได้เลยนะครับ
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับพี่
ได้ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
บอกนะครับพี่ ที่ขออนุญาตตรงวัดตะละเกพี่
อ๋อ
ครับพี่
อ๋อครับผม
ใบอนุญาตไปถึงไหนแล้วครับพี่ ตัวแบบที่เอาไว้ให้พี่ตรวจนะครับ มีอะไรแก้ตรงไหนไหมพี่
อ๋อ ตรวจแล้วครับตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
อ่า
อย่างเรียบร้อยดีครับ
ก็คือถ้างั้นผมปริ้นอีกสี่ชุดไปให้ได้เลยนะ
ครับผมเตรียมมาได้เลยครับ
โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมเอาเข้าไปให้นะพี่
ได้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ยื่นอีก4ชุดที่เหลือนะครับของเดิมชุดหนึ่งใช่ไหมแล้วก็อันนี้4เป็น5ชุดนะครับก็ครบแล้วแล้วก็เอาเอกสารทั้งหมดที่ต้องใช้ประกอบในการยื่นขออนุญาตนะครับมายื่นวันนี้ เข้าไปข้างในกันเลยนะครับ
ครับ ได้ครับ
โอเคทีนี้ก็มีคำถามว่าแล้วเราจะถมดิน
ครับ
กันตอนไหนถ้าท่านได้สร้างจริงๆอ่ะ
อืม
ท่านถมเลย
ครับวันนี้เลยถ้าถามผมนะถ้าจะสร้างจริงๆนะผมเลยตอนนี้เลยยิ่งผมเร็วยิ่งดี
คือตอนนี้เราไปยื่นขออนุญาตแล้ว
ครับ
ระหว่างรอเนี่ยเดือน2เดือนเนี่ยท่านถมเลย
ครับ
หรือจริงๆท่านรู้ตั้งแต่ก่อนจะมาคุยกับเราด้วยซ้ำนะ
อืม
ลูกค้าบางท่านถมมาตั้งแต่เนิ่นๆเลย
ครับ
ถมมาเป็นปีอ่ะแล้วค่อยมาคุยกับเราเพื่อที่จะสร้างบ้าน
ใช่ ใช่
เพราะว่าเขาก็เตรียมตัว
ครับ
เผื่อดูเรื่องความ
ให้มันเซ็ตตัวด้วยดูจริงครับ
ที่มันเซ็ตตัวความแน่นความแข็งแรงของที่ดินนี้
ถูกถูก ครับ
ก็ตอบตรงนี้ว่าคุณจะถมดินตอนไหนก็ถ้ามีตังค์แล้วก็มั่นใจว่า
ได้สร้างชัวร์
ได้สร้างชัวร์ๆไปถมเลย
ได้ใช้ชัวร์ ครับ
คือมันมีโอกาสที่จะมันมีบางเคสต้องเล่าว่าเขาอาจจะทำสินเชื่อไง
ครับ
ทีนี้การจะทำสินเชื่อเนี่ยเงื่อนไขสำคัญของธนาคารคือมันต้องมีใบอนุญาตแล้วคือคุณต้องขออนุญาตผ่านแล้ว
ครับ
คุณถึงจะไปทำสินเชื่อได้
ถูก
นี่ถ้าคุณแบบ50-50อะแบบสินเชื่อมันอาจจะไม่ผ่านอะไรเงี้ย แล้วคุณไปถมดินแล้วอะ เหงาเลย
ครับ
เหงาเลยคุณได้ใบอนุญาตก็จริงคุณถมดินเสร็จแล้วคุณไปทำสินเชื่อคุณไม่ได้ตังค์อ่ะคุณไม่ได้สร้างบ้านต่อเนี่ยก็จะ
ครับ ใช่ ถูกครับ ต้องระวังตรงนี้ครับ
ลำบากนิดนึง โอเคในเรื่องการถมดินก็เป็นเรื่องทั่วไปก็จะมีเรื่องของประเภทดิน
จริงๆก็บอกถ้าพูดศัพท์ทั่วๆไปก็ได้แบบเอามาถมบ้านสร้างบ้านตรงนี้เตรียมสร้างบ้านนะเขาจะรู้แล้วว่าดินไหนไม่ควรมาถมตรงนี้นี่
อ่า โอเค
ไม่เอาหินมาลงนะเพราะเราจะสร้างบ้านเลยครับ
โอเคแล้วก็ความหนาทั่วไปก็เมตรนึง
อ่าใช่
เขาก็จะมีราคาต่อตารางเมตรอยู่แล้วถ้าเราไปถมสูงเมตรนึงจะเป็นยังไง
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องดูเรื่องของพื้นที่ด้านข้างด้วยที่เราถม
ครับ
ถ้าเราถมขึ้นมาแล้วด้านข้างมันต่ำกว่าเราอ่ะ
อืม
อันนี้แนะนำว่าต้องทำ
ทำกำแพงกันดินครับใช่
กำแพงกันดินคือทำกำแพงกันดินมันก็ดีก็คือทำให้ดินไม่ไหลออกไปด้านข้าง
ถูกจริงๆก็เป็นผลประโยชน์นั่นแหละดินเราถมมาจะได้ไม่ต้องไปแบกใคร
แล้วก็ความแข็งแรงของรั้วด้วยเพราะเดี๋ยวอนาคตถ้าทำรั้วมันจะมาตั้งอยู่บนกำแพงกันดินนี้พอดีถูกป่ะโอเค
ถูก ครับครับ เสริมเรื่องถมดินนิดนึงก็คือตอนถมอ่ะถ้ามีโครงสร้างเดิมอยู่อ่ะ
อืม
เรารู้สึกว่ามันหนามากๆหรือหาคนปรึกษาก่อนเลยก็ได้ว่าควรจะเอาออกก่อนไหมบางทีสมมติว่าโครงสร้างเดิมมันหนามากๆเงี้ยเสาเข็มที่ไปลงมันลงไม่ได้
อืม โครงสร้างเดิมหมายความว่ามีพื้นเดิมอยู่
ใช่อาจจะแบบ
ในที่ดินเดิมเหรอ
ใช่อาจจะสมมติทำไปที่จอดรถมาเงี้ย
อ่า
แล้วก็เทไป10 เซนพอข้ามมา3 ปีจนสุดเทเพิ่มอีกเทเพิ่มอีกจนมันหนามากๆอ่ะ
อ่า
บางทีเข็มเราลงไม่ได้
เดือดร้อนเลย
ครับเดือดร้อนหนึ่งคือไอ้ดินที่ถมมันต้องขุดขึ้นมาก่อน
เสียดายดินด้วย
แล้วแยกตรงนั้นออก
เสียเวลาตรงนั้นด้วย
แล้วก็ถูกต้องแล้วก็กบกลับลงไปใหม่ครับเป็นค่าใช้จ่ายครับ
โอเค
ก็ให้ระวังแล้วก็เวลาเอาอะไรมาถมอย่าเอาพวกเศษปูนมาถม
อ่า
ถ้าจุดประสงค์คือสร้างบ้านแล้วแน่ๆอย่าเอาเศษปูนใช่ครับว่าเป็นดินที่มันเหมาะกับการสร้างบ้านอ่ะมีเยอะมาก
ดินเลย ทีนี้ของบ้านราชพฤกษ์เราในโครงการที่เรากำลังทำรายการอยู่เนี่ย เจ้าของที่ดินเนี่ยถมแล้วก่อนเลย
ครับ
แล้วก็ทำรั้วเลย
ครับผม
ทำรั้วทำกำแพงกันดินเรียบร้อยเลยนะครับเขาเตรียมตัวมาอย่างดี
ทำอะไรดินเรียบร้อยครับ ใช่
ก็ตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ6สัปดาห์แล้วนะครับเราก็โทร เรื่อยๆ7วันครั้ง10วันครั้งนะครับตอนนี้เนี่ยเขาโทรกลับมาหาเราแล้วเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่า ใบอนุญาตใกล้จะออกแล้ว อีกไม่เกิน2อาทิตย์นะครับ แต่เขาโทรมาบอกว่า โฉนดเนี่ยเซ็นไม่ครบให้ช่วยเอา เข้าไปเอากลับมาเซ็นให้ครบหน่อย โอเคแต่ก็จังหวะเนี่ยสำคัญก็คือพอเรารู้ว่า ใบอนุญาตใกล้จะออกแล้วนะครับสิ่งที่เราจะทำในขั้นตอนนี้ก็คือการไปขอมิเตอร์น้ำกับมิเตอร์ไฟนะครับ บ้านที่ยังไม่มีมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปขอแบบชั่วคราวกันเป็นมิเตอร์น้ำประเภทชั่วคราวมิเตอร์ไฟประเภทชั่วคราวนะครับ ท่านก็ดูว่าของท่านเนี่ยเป็นการประปานครหลวงหรือเป็นการประปาส่วนภูมิภาคนะครับก็ไปดูไปติดต่อที่เขตนะครับสมัยนี้ง่ายขึ้นด้วยนะฮะมีแอปพลิเคชันของทั้งการประปาและการไฟฟ้าขอผ่านออนไลน์ก็ได้นะครับ เอกสารที่ใช้หลักฐานที่ใช้ก็ใช้สำเนาทะเบียนบ้านนะครับสำเนาบัตรประชาชนหลักฐานที่บอกว่าเราเป็น เจ้าของที่ดินตรงนั้น หรือว่าเป็นกรรมสิทธิ์ตรงนั้น เช่น สัญญาเช่าอย่างเงี้ยก็เตรียมไว้ด้วยนะครับ อย่างของเราเนี่ยก็จะเป็นโฉนดเพราะว่าเราสร้างบนที่ดิน ของเจ้าของบ้านเนาะเราโฉนดไปแล้วก็อันที่สี่เนี่ยจริงๆสำคัญก็คือ เดี๋ยวพอไปถึงอ่ะเขาก็จะให้เราจิ้มว่าเราจะติดตั้งมิเตอร์ตรงไหนใช่ไหมเขาจะกางแผนที่มา ซึ่งมันเลือกค่อนข้างยากนะถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เก่งเรื่องทิศทาง location อะไรเงี้ย ก็อยากจะให้เตรียมเรื่องของเลขที่บ้านข้างเคียงไป ว่าไอ้ที่ดินเราข้างๆอ่ะมีเลขที่บ้านอะไรบ้างแล้วก็ถ้าเป็นมิเตอร์ไฟนี่ยิ่งง่ายเลยคุณเดินไปดูที่มิเตอร์ไฟข้างๆบ้านเขาจะมีรหัสอยู่คุณถ่ายรูปมาเลยแล้วคุณก็เอารูปให้เจ้าหน้าที่ดูเลยเขาก็จะเอาตัวเลขขีดลงไปปุ๊บก็จะเห็นเลยว่ามันอยู่ตรงนี้นะแล้วเราก็จะจิ้มง่ายขึ้นนะครับผมก็จะแนะนำแบบนี้ว่าให้เตรียมไปด้วยเวลาที่จะไปขอมิเตอร์น้ำมิเตอร์ไฟค่าธรรมเนียมในการขอมันจะมีถ้าเป็นมิเตอร์ไฟนะครับจะเป็นเงินประกันมิเตอร์ 10,000 บาท 10,000 บาทนี้จะได้คืนตอนที่เราไปเปลี่ยนจากมิเตอร์ชั่วคราวเป็นถาวรนะครับส่วนถ้าเป็นมิเตอร์น้ำจะเสีย 5,000 บาทสำหรับ4หุ่น4หุ่นก็คือท่อ ครึ่งนิ้วนะครับ 5,000 บาทเนี่ยก็คือเป็นค่าติดตั้งถึงวันที่เราจะยกเลิกการใช้น้ำเขาก็จะคืนเงินเรา แต่ก็คิดว่าเราสร้างบ้านแล้วคงไม่ได้ยกเลิก ถ้าเป็น6หุ่นจะแพงหน่อยจะประมาณ 6,000 บาทนะครับก็ประมาณนี้แล้วก็จะมี VAT มีค่าธรรมเนียมอีกหลักร้อยครับพอเราไปขอทั้งน้ำและไฟเนี่ยไม่เกิน2อาทิตย์ครับโดยปกตินะ1อาทิตย์ถึง2อาทิตย์เนี่ยเขาจะไปติดตั้งให้เราเรียบร้อย ก็พอช่วงเวลาที่เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยสำคัญเลยก็คือคนที่เป็นคนจ่ายค่าน้ำค่าไฟอ่ะมันต้องเป็นคนสร้างนะงั้นท่านต้องดูให้ดีนะครับคนที่ใช้น้ำใช้ไฟก็เป็นเนี่ยเป็นพวกผู้รับเหมาของเรานะครับเราต้องเป็นคนรับผิดชอบทุกอย่างนะครับช่างเราใช้ไฟใช้น้ำก็ต้อง เป็นเรื่องของหน้าที่ของบริษัทสร้างบ้านแบบเราเป็นคนจ่ายครับ นี่นะฮะ ได้ใบอนุญาตมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ใช้เวลาทั้งสิ้น 2 เดือนเต็มเลยครับก่อนจะได้ใบอนุญาตมา แล้วก็เสียค่าธรรมเนียมไปทั้งสิ้น509 บาทประมาณนี้ครับเป็นค่าตรวจแบบนะครับกับค่าธรรมเนียม เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะไป วางผังนะครับแล้วก็เริ่มก่อสร้างกันแล้วนะครับใบอนุญาตใบนี้จะมีอายุ1 ปีนะครับถ้าหมด1 ปีเราก็ต้องมาทำเรื่องต่อนะครับต่อได้3 ครั้งนะครับ ดูกันเลยครับ ฝากติดตามรายการสร้างบ้านจาก0ถึง100นะครับตอนบ้านราชพฤกษ์ตอนหน้าเราจะดูเรื่องของการลงเสาเข็มนะครับมีการทดสอบดินมีการทำพิธีตั้งเสาเอกเสาโทด้วยนะครับ Siripantawi Sharing You The Finest Home Experience แบ่งปันประสบการณ์ดีๆให้กับบ้านของคุณครับสวัสดีครับ